นี่นะคะ หน้าตาของหมูกรอบที่เขาบอกกันว่ากรอบนานถึง หก ชั่วโมงเลย The best mookob เราสร้างอาชีพให้คุณค่ะ อือหือ อืม เอามาดูหนังกันค่ะ
นี่ครับ อ่าฮะ สองนาทีครึ่งก็ได้แล้ว
นี่นะคะเห็นเป็นบ้านอย่างนี้เนี่ยเชื่อไหมคะว่าเขาขายหมูกรอบเนี่ยวันหนึ่งเป็นร้อยกิโลเลยนะ วันนี้เนี่ยจะมาพิสูจน์แล้วกันแล้วว่าอร่อยตรงปกหรือเปล่า ต้องชิมนะ
ครับลองพิสูจน์ได้เลยครับ
ขอชิมเลยแล้วกันนะคะ อย่าอิจฉาดุดนะ อือหือ อืมอร่อยจนจบเจ็บหูเลยอะมันกรอบมาก อืมนี่ทอดกี่กี่ชั่วโมงนะคะจานนี้
ไอ อันนี้ทอดมาประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งได้แล้ว
กรอบมากเลยอ่ะ
รอคิวอยู่ชั่วโมงหนึ่ง
อือหือ
<laughs> เนื้อนุ่มไหมครับ
นุ่ม
อ่าน้ำ
อร่อยมากเลยค่ะ
น้ำจิ้มดีไหม
ดีอ่ะ น้ำจิ้มแบบว่า
<laughs>
มีความมีความไม่เผ็ดเกินไปอ่ะอย่างนี้กินได้หลายคำหมูกรอบเนี่ยเขาบอกกันว่า
อ่า อ่าครับ
ถ้าจะให้เทพจริงๆเนี่ยตัวเนื้อต้องชุ่มฉ่ำตัวหนังจะต้องกรอบ ซึ่งอันนี้นะนุบอกได้เลยว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อร่อยมากเลยอ่ะอันตรายมากเลยจานนี้ความฉ่ำของเนื้อนะคะสำหรับบางคนมือใหม่หรือว่าหัดทำเนี่ยมันก็ยากเหมือนกันนะเทคนิคเนี่ยมีอะไรวันนี้บอกได้ไหมคะ
บอกได้หมดเลยครับทุกขั้นตอน
นะ
เราบอกอยู่แล้ว
ไม่ห่วงด้วยเห็นไหมคะคุณขายได้วันละเป็นร้อยร้อยโลเลยอ่ะ
ใช่ครับใช่
แหมอยากดูแล้วสิคะว่าวิธีการทำหมูกรอบเนี่ยให้อร่อยแล้วก็แบบว่าขายดีเนี่ยมีขั้นตอนอะไรบ้างพาไปดูหน่อยได้ไหมคะ
<laughs> ครับ ได้เลยครับได้เลยทุกขั้นตอนบอกบอกหมดเลย อ่าครับ
โอ้สวัสดีค่ะ
อ่าครับครับ
ทำไมหมูกรอบคุณน่าทานอย่างนี้เลยอ่ะโอ้โหนี่เขาบอกว่าเริ่มต้นจากการถังที่อบเนี่ยหนึ่งถังนี่ถังแรกหรือเปล่าคะ
อืม เอาหมูมาหมู ใช่ครับนี่ถังแรกเลยแล้วก็นี่เลย
จากถังแรกจนปัจจุบันสิบถังแล้วนะเนี่ยขั้นตอนนี้วิธีการเลือกเนื้อหมูเองเนี่ยก็จะเป็นบริเวณส่วนหน้าท้องนะ
อ่า ครับ ครับ ครับเวลาเลือกเนื้อหมูก็ให้หนังหมูเนี่ยเป็นหนังหมูอ่อนครับแล้วก็ต้องเป็นพื้นท้องราวนมก็เป็นราวนมอย่างนี้
อ่า อ๋อมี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 ราวนมนี่ก็มีหัวนมของหมูติดด้วย
ครับเป็นส่วนพื้นท้องเท่านั้นครับ ใช่ครับ อ่าพอมาถึงขั้นตอนนี้ปุ๊บเราเลือกเราก็ตัดแต่งทำความสะอาด
ขูดหนัง
ใช่ครับทำความสะอาดมัน
หลังจากนั้นเราก็นำไปต้ม
ครับเนี่ยครับ ครับต้มเนี่ยพอต้มต้มเสร็จสามสิบนาทีนะครับ
สามสิบนาที
ต้มสามสิบนาทีแล้วก็หมูก็จะมาเป็นอย่างนี้
อื
ครับ
มอันนี้นะคะสามสิบนาที
อ่าแล้วก็เผาขนได้เลย
เผาขนให้มันหงิกนะฮะ
เผาขนเผาขน พอเผาขนเสร็จก็ อ่าล้างทำความสะอาดแล้วก็บั้งเลยครับ บั้งตามรอย
บั้งเลยนะฮะ
บั้งตามรอยไปเลย
อืม
ครับ บั้งแบบนี้ไปเลยครับ
อือหือ
อืมอันนี้ก็เบาๆพอข้างๆครับแล้วก็ทาเกลือครับ
แล้วก็ทาเกลือเลยใช่ไหมคะ โอ้
ใส่ไม่ต้องเยอะครับเกลือ แค่ให้หมูมีรสชาตินิดหน่อยเพราะเนื้อหมูก็อร่อยอยู่แล้วครับอ่าแล้วก็เสียบเหล็กขั้นไว้ครับ
ค่ะ
เพราะว่าหมูบางชิ้นเนี่ยเราไม่เสียบเหล็กขั้นตัวนี้ครับ หมูจะร่วงหล่นครับเอาตัวนี้มา
อ๋อให้มันเป็นฐานเออเออเออเนี่ยแล้ว
ขั้นน้ำหนักไว้ใช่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  ขั้นตอนนี้ก็เสร็จแล้ว
อันนี้ก็ฮะก็เป็นอย่างนี้เลย
ใช่ยกขึ้นมาได้เลยอ่า แล้วก็พร้อมที่จะเข้าเตาอบแล้ว
อันนี้ก็พร้อมที่จะไป อังเข้าเตาอบนานไหมคะ
ครับ หนึ่งชั่วโมงครึ่งครับ
หนึ่งชั่วโมงครึ่งจะได้ออกมาเป็นเนื้อหมูที่แบบแห้งๆหน่อยใช่ไหมฮะ
หนึ่งชั่วโมงครึ่ง ใช่ครับใช้ไฟสองร้อยนะครับ
สองร้อยองศาเซลเซียสใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับจะมีมิเตอร์วัดที่หน้าถังเตาอยู่แล้ว
โอ้อืม
อ่าครับเนี่ยครับหมูอบเสร็จก็เป็นอย่างนี้
อันนี้คือหนึ่งชั่วโมงนะคะ
หนึ่งชั่วโมงครึ่งครับ
หนึ่งชั่วโมงครึ่ง
หนึ่งชั่วโมงครึ่งครับ
หน้าตาเป็นอย่างนี้อันนี้หลังจากนั้นก็
ครับ พอหนึ่งชั่วโมงครึ่งออกมาใช่ไหมครับต้องทิ้งไว้ให้หมูเย็นจนเย็นอย่างเงี้ย
พอเย็นสนิทนะคะ
ตอนร้อนใหม่ๆยังทอดไม่ได้นะครับต้องรอให้มันเซ็ตตัวก่อน
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เราก็ทอด
แล้วก็ต้องวัดอุณหภูมิที่เป๊ะด้วยกี่องศาคะที่นี่
อ่าสองร้อยครับใช้ไฟสองร้อย
สองร้อยนะคะ
ทอดสองนาทีครึ่งครับ
นะ เอามาดูหนังกันค่ะ นี่
นี่ครับ อ่า สองนาทีครึ่งก็ได้แล้วไอ้นี้ก็พักไว้ครับ พักไว้ให้เย็น
พักกี่นาทีคะ
พักอย่างน้อยสามชั่วโมง
โอ้สามชั่วโมงและการสร้างอาชีพของคุณเนี่ยคุณไม่ได้สร้างอาชีพให้แก่ตัวเองเนี่ยคุณสามารถที่จะกระจายความรู้ให้กับผู้คนที่ต้องการจะสร้างอาชีพด้วยมีช่องทางแบบไหนบ้างคะ
ครับ ก็เจตนาก็คือตอนแรกเรารู้ว่าทุกคนเนี่ยอาอาชีพเดียวมันไม่เพียงพอครับมีตัวเนี้ยไปทำเป็นอาชีพ
ก็เลยเปิดสอน
ใช่ครับเปิดสอนส่งในราคาที่ถูกครับ
สอนแบบตัวต่อตัวเลย
ใช่ครับ
มาเรียนที่นี่เลย
ใช่ครับใช่
วันเดียวจบเลยเหรอคะ
ถูกต้องครับเป็นอย่างไรบ้างครับ
บรรยากาศนะครับ เอาจริงๆ อบอุ่นเนาะ
หลังจากทอดรอบแรกเสร็จแล้วก็รอให้หมูอ่าเย็นนะครับเอาเหล็กออกที่เราทำไว้นะครับครับเอาออกครับ
ค่ะ
แล้วก็หั่นครึ่งชิ้นครับ นี่ครับหมู
อือหือดูสิครับความชุ่มฉ่ำของเนื้อเนี่ย
เนื้อหมูเป็นชั้นๆครับ
หืมและความกรอบข้างบนนะหืม
อืมครับ
The best จริงๆ
แล้วก็ แล้วก็ใส่ใส่ถุงใส่ถุงซีลอย่างนี้เลยครับ
อันนี้ประมาณหนึ่งกิโลหรือเปล่าคะ
อ่าบวกลบหนึ่งกิโลบวกลบครับก่อนจะมาเป็นเครื่องนี้ก็เราใช้เครื่องกดตัวเล็กๆแหละครับ
ซิลได้สี่สี่ห่อใช่ไหมคะต่อครั้ง
ใช่ครับใช่ใช่ครับใช่เสร็จแล้วครับคุณอ่านี่เสร็จแล้ว
นี่ นี่นะ
อ่าเนี่ยพร้อมส่งความง่าย ได้แล้ว
ว้าว
สามารถไปสร้างสร้างอาชีพได้ครับ
สำหรับชิ้นนี้เนี่ยถ้าเกิดลูกค้าแกะออกมาเนี่ยต้องทำยังไงต่อคะ
อ่าหมูเนี่ยเวลารับไปเนี่ยจะแช่ฟิตแข็งนะครับก็ต้องให้หมูคลายเย็นก่อนคลายความเย็นก่อนครับแล้วก็ทีนี้ก็บั้งตามรอยที่เราบั้งครับ
อ๋อ อ๋อมีมีมีรอยให้นะคะ
ครับบั้งตามรอยที่เราบั้งแล้วก็ทอด อุณหภูมิอ่าหนึ่งร้อยแปดสิบองศาครับ
อืม
ประมาณสิบนาที
ก็จะได้หมูกรอบ
ใช่ก็ใช้ได้เลยครับ
อือหือ ง่ายถ้าคนที่ดูอยู่และอยากจะสั่งมีช่องทางไหนบ้างคะถ้าเกิดคุณอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ย
อ๋อก็มี ไลน์แล้วก็ทางเพจครับมีน้องแอดมินคอยตอบอยู่แล้วก็เราส่งราคาสามร้อยหกสิบบาทใน
อืม
rate ยี่สิบห้ากิโลนะครับ
อืม
ใน rate ยี่สิบห้ากิโล
อืม
แล้วก็รายละเอียดตรงอื่นๆก็มีน้องแอดมินทักหาน้องแอดมินได้ครับ
อ๋อแล้วก็น้ำจิ้มอร่อยๆที่คุณทำมาได้รับด้วยหรือเปล่าคะ
อ่าหนึ่งกิโลนี่จะมีน้ำจิ้มด้วยครับแล้วก็ส่งฟรี
อืม
ในหนึ่งกิโลนะครับอ่า
ก็วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับ
อืม
The Best หมูกรอบวันนี้ได้ความรู้แล้วก็เทคนิคดีๆ เชื่อได้เลยนะคะว่าคนขยันไม่อดตายแน่ๆเลยต้องขอบคุณมากนะคะหมูกรอบเจ้านี้นะคะแม่นุชเนี่ย
ครับ ครับ
recommend เลยค่ะ The best หมูกรอบ
ขอบคุณครับ